สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพวกเรา
ครับ
TARAB นะครับ กลับมารันในรอบปีว่ะเยี่ย วันนี้นะครับ
อะไร
วันนี้พวกเราจะมา เล่นซ่อนแอบกันนะครับ โบราณเนี่ยเขาบอกไว้ว่า
เขาบอกว่าห้ามเล่น
ว่าอะไรวะ
ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ใช่วันเนี้ย
ไอ้ที่ไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่ะพี่
เฮ้ย
วันเนี้ยวันเนี้ย
โอ้
ผมก็เลยจะพาทุกคน
เฮ้ย
มาลองพิสูจน์ดู
เฮ้ยจริงหรือเปล่านี่
เฮ้ย
เฮ้ย
วันเนี้ยผมก็เลยจะมาลองพิสูจน์ดู ว่าที่เขาบอกกันเนี่ยคนโบราณเนี่ยใครชื่ออะไรคนโบราณนั่นชื่ออะไร
อาจจะชื่อในดำก็ได้
ไอ้โบราณเนี่ย
ไอ้
เออไอ้ดำ
ไอ้ไอ้
โบราณเนี่ย
ไอ้แดง
โบราณเนี่ย
เออไอ้โบราณเนี่ย
ไอ้เหี้ยถือจนหนักมาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เราจะมาดูกันเนี่ย ดูกันเนี่ยที่เขาบอกว่าห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนนะมันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า เราจะเล่นกันยังไงดี
ก็เดี๋ยวจะให้จับคู่ว่าไงจับคู่หา มี
โอ้โหไอ้เหี้ยช็อต feel จัด
แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับขอเชิญ
ไอ้เหี้ยแขกรับเชิญกูตอดไอ้เหี้ย
ขอเชิญเข้ามาเชิญมาเลย
แขกรับเชิญ
เพิ่งศึกมาเลยครับ
ไอ้เหี้ยแขกรับเชิญกูตอดเฉยเลย คุย
ดาจิมสเบ
แวะ
เออ
ฮอ
มา
แต่ถ้ามึงมาคอ
มา มา
เธอมารอทำไม
มารอทำไม
อืมมารอทำไม
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอะ
เหี้ยมานี่
มันนี่อยู่เฉยเหี้ย
อ่าอันนี้ก็คือ
เฮ้ยเป็นพระก็อยู่นิ่งๆดิ
น้องชายแถวบ้านนะครับก็มาร่วมทำคลิปกับเราด้วย วันนี้นะ
เฮ้ยอย่าลืมตากล้องไง เอาตากล้องของเราวันนี้นะครับอ่าขอขออนุญาตขออนุญาตตากล้องสุดหล่อของเราครับ
แล้วก็ตากล้องสุดหล่อของเรา
นี่
สวัสดีสวัสดีกล้องด้วยสวัสดีกล้องด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีอ่า
សុំទោសសុំទោសទោះបែកគ្នាក៏នឹកដល់អូន
อ่าถือกล้องครับถือกล้องตากล้องสุดหล่อครับ
เหมือนไหนเนี่ยไม่รู้คำมีน
แล้วก็ให้แบบน้องๆแถวบ้านอะไรอย่างงี้มาช่วยกันนะเพราะว่าตอนนี้ช่องเรามีแค่สามคนอย่างที่เห็นกัน
เนี่ย
เออเราก็
นั่นก็มีอยู่แค่นี้แหละ
พยายามหาเพิ่มอยู่เออพยายามหาเพิ่มหาเพิ่มอยู่เออพยายามหาเพิ่มหาเพิ่มอยู่เออพยายามหาเพิ่มอยู่ใครสนใจเห็นคลิปนี้ก็อยากจะมาร่วมช่วยด้วยกันแบบเป็นครอบครัวเดียวกันก็ ทักมาได้มาได้นะครับผมเราแบบกติกากฎของเรามีไม่เยอะคือข้อแรกเลยห้ามติดหี เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวล่าสุด
แหมเดี๋ยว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 ไอไอไอ
มันมันมันเกี่ยวอะไรกันก่อน
ไอไม่ไม่ไอตัวพูดเนี่ยไอเหี้ย
ไอ้คนพูดอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ก่อนก่อนมันจะมาถ่ายคลิปเนี่ยไหมเธอครับก็ถ่ายคลิปก่อนนะครับ
เธอเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปก่อนนะขอขอกำลังใจขอกำลังใจ
เอ้ย เพราะว่าไอ้ตัวล่าสุดไม่ใช่นะครับไอ้เพราะว่าไอ้ตัวล่าสุดเนี่ยมันติดหีจนมันไม่มาแล้ว
อ่า อ่า
เอ อ
ไอสัตว์ไปอยู่กับเมียแล้วทิ้งแม่ด้วยไอ้เหี้ย
อืม มาเราไปเริ่มเล่นกันเลยไหม เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา
โอเคพี่
แล้ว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 
เวลา
เล่นเล่นยังไงก่อน
อ๋อ ก็ คนหาหนึ่งคน
อืม
คนซ่อนอีกสามคน
อืม
เออ
เอ้าแล้วอีกคนนะ
โป่งสี
โปร่งใส
โปร่งใส
อ๋อ
เฮ้ยไปก๊อปโอฮาน่าเขาไม่ได้เอาชื่อใหม่
เออไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไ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 อล่องหน
ไอ้จอร์ด
เออนั่นแหละ
อ่ะ
คนหาหนึ่งคนคนซ่อนสามคน เราจะเล่นกันสัก กี่รอบดีสองสองสองสามรอบน่ะเออ
ห้ารอบ อ่ะ
ประมาณนั้นเรามาลองเล่นกันว่าคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน
แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
วันนี้เราจะ วันนี้เราจะมาลองดูที่สวนสาธารณะ สวนสาธารณะของ
แผนกล้องนะครับแผนกล้องนะครับ
ท่าแฉลบบ้านเรานะครับ
โอ้ย ติดหมอกเว้ย
เออเราจะมาลองเล่นกันเออโอเค เราไปลองเล่นกันเลย
ไป
มาตาแรก ผมก็โดนเลย เฮ้ยแล้วอยู่กับตากล้องสองคนด้วย พี่อ่ะมานับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วเราจะไปเริ่มหากัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
A few moments later.
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
ไป พี่มันเล่นอะไรแบบนี้พี่ไม่กลัวบ้างเลยเหรอพี่
กลัวดิ เหี้ยมืดขนาดนี้มองก็มองไม่เห็น แม่งเอ้ยแล้วดูแล้วดูรอบๆแล้วดูรอบๆ
โอ้ยมืดจัด
เหี้ย จะหาตรงไหนก่อนดีวะตากล้อง
เดินแถวๆนี้อ่ะเนี่ยพี่
แม่งเอ้ย
โอ้ยแล้วซ่อนกันเนียนจัด
เราเจออะไรไหมวะเนี่ย
อืม อย่าเลย
หาในห้องน้ำหมดแล้วนะ
ห้องน้ำเลยเหรอ
ห้องน้ำนี่น่าจะมีอยู่
แต่ก็น่ากลัวเลยนะพี่ห้องน้ำอ่ะ
นั่นเลยดิ ไอ้เหี้ยแล้วที่แม่งอย่างกว้างอ่ะคิดดูดิ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่แอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอพี่เพื่อน
Spider-Man, a Spider-Man does whatever a spider can.
เฮ้ยจับกล้องได้ปะ ไม่เห็นไอ้คิมอ่ะ คิม โอเคครับ แล้วตอนนี้ พี่เพียงกำลังเข้ามาหาครับแล้วก็เข้ามาแอบกันในห้องน้ำนะ เราสาธารณะเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วประเด็นนะ มองไม่เห็นด้วยไอ้เนี่ย
โอ้ยดูห้องน้ำดิ
เฮ้ย มีอะไรแปลกๆปะ
กลิ่นเยี่ยวเลยพี่
โคตรเหม็นน่ะ
<laughs> ลืมเลยอ่ะ
เหี้ย ห้องนี้มันปิดอยู่เว้ยห้องนี้มันปิดอยู่เว้ย
ลองดูพี่
เหมือนมันจะมีเว้ย เหมือนมันจะมีเว้ยเหมือนมันจะมีเว้ย
ลงทุนจัด เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยก็ปิดหลอกกู
เอาเหี้ย
เหี้ยแค่ มีว่ะคนดูห้องน้ำนี้ไม่มี เหี้ยเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป เว้ยกูก็นึกว่าจะเอ๋ซะแล้ว นี่อีกห้องน้ำหนึ่ง
ไปครับลุย
เฮ้ยมันมันปิดอีกแล้วมันปิดอีกแล้วมันปิดหลอกด้วยเหรอไอ้เหี้ย ไอ้อ้น ไอ้เหี้ยเอ้ยวะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้อ้น ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยสัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย
โอ้ย
จะได้แจ็คพอตไหมครับมาดูห้องนี้
โอ้ยเอ้ยไอ้อ้นนะไอ้อ้นเจอคนแรกแล้ว
โอเค
นี่ครับโดนครับ
เฮ้ย
แม่งเอ้ยเป็นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
ไปครับ ลุย
เฮ้ยเฮ้ย ลุยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมาดูเอากล้องมานี่เอากล้องมานี่เอากล้องมานี่ เฮ้ย มึงทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มึงทำอะไรกัน
โอ้ยเหี้ยกูภาษาปีนเข้ามาไอ้เหี้ย คุยหาเจอง่ายๆเลย
เนี่ย นั่งเป็นเด็กของสกุลเลยสัส
ตอนนี้ครับ ขอขอออกกันนะครับ
นั่งเป็นเด็กออก เอ้า
นี่ครับ <laughs> นี่ครับ
มันต้องเข้าอย่างนี้
เอาเหรอ ต้องเข้ากันอย่างนี้เหรอ
สวนสาธารณะแลบนะครับนี่คน
ไอ้สัสโหอ้าวลงไงอ่ะ
อ้าว
โดนมาดิ
เดี๋ยวมาเลย
ดูไอ้ตัวนู้น ดูไอ้ตัวนู้นเฮ้ยฉันคือสไปเดอร์แมนยิงไงยิงไงยิงไงวะ ยิงไง นะก็จบไปแล้วนะครับตาแรกเมื่อกี้ที่ผมหา โคตรง่ายอ่ะแม่งซ่อนที่เดียวกันอ่ะที่ดูเถอะโอ้ยก็คือแบบ
โอ้พี่คือมันมืดขนาดนี้ใครจะกล้าไปแอบคนเดียวอะ
รัก รักกันเกินอ่ะซ่อนกันที่เดียวสามคน
ไอสัตว์ไม่คิดว่าจะปีนขึ้นมาดู
โอ
เออเหี้ย้
คุย
ย
นี่คนอ้วนอยู่เนาะนึกว่าจะโดดขึ้นมาไม่ไหว
อ่ะ โอ้โห โอ้โหเขาไม่ได้เรียกอ้วนเว้ยเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
จำมัมเว้
เอ อจำมัม
ย มาตาที่สองน้องอ้นนะครับน้องชายสุดที่รักเป็นนะครับผมใช่
นี่ครับผมเป็น เดี๋ยวรอดูเนี่ยผมเจอหมดอ่ะ
แม่งรอยืนก็กูตกใจเลยเฮีย อ่าตาที่สองนะครับอ้นเป็นมาให้อ้นหากันดีกว่าไป
ไป let's go
ไปเริ่มตาที่สองกันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
Six and a half hours later.
เออเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหนึ่งร้อย
ไป let's go
ไปหากันเลยดีกว่าครับทุกคน มึงว่ามันจะแบบไปแอบไหนวะ
ลองเดินรอบๆแถวนี้ก่อนเพื่อน
อ่ะดูดูตามพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แม่งรักไก่กูไงไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยมไม่สัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปิดแฟลชไม่ช่วยเหี้ยเลย
เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นนะมือตึบเลย
เอากูเปิดสองเองก็ได้นะ นะครับตอนนี้ เรากำลังค้นหาครับ
แถวนี้มันจะมีอยู่
มึงว่ามันอยู่ที่เดียวกันปะ
รออะไรอ่ะไปด้วยกันมืดขนาดนี้
หาไปดีปะ กูว่า ถ้ามันเจอจุดแรกที่ห้องน้ำใช่ปะ มันจะต้องไปแอบข้างหน้า
เออ
หรือไม่ก็แอบแถบนู้นอะ
เราเดินสำรวจตรงนี้แล้วไม่มีนะครับ มืดมากครับทุกคน
มืดจนกูกลัวแล้วไหนไอ้เหี้ย
หมอกด้วยครับ
หมอกลงด้วยเหรอ
โทรศัพท์กูละหมอก
กล้องมึงอะ
เออ
เอาแล้ว กูเริ่มกลัวแล้วไหนเหี้ย
ข้างล่างวะดูใต้สะพานนี่
แม่งไม่ลงทุนเข้าไปขนาดนั้น ไอ้เหี้ยตกใจ พี่เฟรม พี่เฟรม
เป็นไรพี่
โป้ง
เอาเอา
นะ
เอา
อ้าว โดนแล้วเหรอ
เอา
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 ก็หาอยู่เนี่ย
เออใครใครคนแรกวะ
นอนอย่างนี้เลยเหรอ
ก็พี่ไง
อะ
เออพี่โดนคนแรก
เออ
กูหลับไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอ้ยเออ
กูคนแรกเหรอ
ใช่พี่พี่น่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
เออพี่นั่นแหละ
กูนอนอยู่แล้วเนี่ย อะไรวะ
เอาผมฝากคนอื่นต่อไป
ไอ้เหี้ย
อยู่แถวๆนี้แหละอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนหรอก
ชัวร์ ว่าอยู่ข้างหน้าอ่ะดูแทงน้ำก่อน
เว้ยกูสาดนอนแม่งอ่ะกูเจออีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไปไหนกันวะ
อยู่ข้างหน้านี่แหละ
นี่ มันมีที่แอบที่หนึ่งที่กูคิดว่า
เปิ้ลเปิ้ล
ที่คิดว่ามันน่าจะทำได้เฮีย
ลองดู
กลัวมันบ้าว่ะ
เว้ยกูอุตส่าห์นอนอย่างดีแม่งเจอกูได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
ไปทำอะไรอ่ะ ไปรุ่นทำทำอะไรทำอะไรกันเอ่ย
เฮ้ย
ไอ้คุยไอ้เหี้ย
โป้งโป้งพีโป้งจิมอ่า
ไอ้จังไร สัส คุย
คุยกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เยี่ยมึงลงทุนจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย ไปทำอะไรอ่ะ ไปรุ่นทำทำอะไรทำอะไรกันเอ่ย
ไอ้คุยไอ้เหี้ย
โป้งโป้งพีโป้งจิมอ่า
ไอ้จังไรสัส คุยอุ้ยไอ้จีเบียเพิ่งไอ้เหี้ยเลย
เยี่ยมึงลงทุนจังวะ
กูออกก่อนกูออกก่อน
กูบอกว่า
โคตรเลย น้ำแตกอ่ะ
มีแต่โคนมีแต่อะไร
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เว้ย
เอาเถอะ
เออไอ้เหี้ยไม่เนียนเลย
นี่ดินี่ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยตานี้แม่งกูโดนอีกแล้ว
กูเละอ่ะมึงดูตีนกูดิเหี้ย
อ้าว ผมเก่งปะล่ะ
ดูกูดิกูอะผมอุตส่าห์แบบนอนแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเจอกูคนแรกอีกแล้ว
ก็รู้ว่าซ่อนแอบอะแบบ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
แค่นี้เกมเด็กเล่นผมเล่นมาสามสิบปีแล้ว
ไม่ใช่อะไร ไม่น่าไปแอบที่เดียวกันไหน
เชี่ยแล้วเพิ่งสิบเพิ่งสิบเท่าไหร่เอง
แล้วแล้ว ผ่านผ่านมา
สิบหกเองไอ้เหี้ย
ผ่านผ่านมาสองเกมแล้วไหนคนโบราณ
อืม
เออ
ไหน
ไหนครับคนโบราณว่า
แต่เราแต่เราแต่เราไม่ได้ลบหลู่เราเราอย่าไปลบหลู่
ครับเราไม่ได้ลบหลู่เราไม่ได้ลบหลู่ครับ
แต่คือแบบเราแค่จะมาลองให้คนที่เขาแบบไม่กล้า
อ่า
ให้ลองให้กลุ่มกับพวกแบบที่เขาไม่กล้าว่าเออแบบว่าไม่ให้เล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเนี่ยเออมันเป็นยังไงมันอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้าลองได้แค้นใครแล้วก็
เราจะเป็นตัวแทนที่ว่ามาเล่นให้ทุกคนดู
ไอ้คนนั้น
เออว่าที่ว่าเขาบอกว่าถ้าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเนี่ย
แม่งไม่ได้ตายดีหรอก
เออมันจะเป็นอะไรมันจะมีอะไรหรือเปล่า เออ
The Ghost Radio
ถือว่าแบบ เป็นผู้กล้า
หลอนทุกที่ปี้ทุกคนทุกชนชาติ
พี่ไม่มีสาระเลย
ไม่ใช่
ขอสาระไม่เอาสาหร่าย
อ่า
มาตานี้ตาที่เท่าไหร่
สาม
สาม
ตาที่สาม
พี่เฟรมเป็นอีกแล้ว
ผมเป็นอีกแล้ว มา
เฮ้ยพี่ผมว่าคลิปเนี้ยพี่อ่ะ
กูกูเจอละ กูว่ากูเจอละ
เจออะไรพี่
เจอของดี
เจอผี เพิ่งบวชมาด้วยไอ้เหี้ย ไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่คลิปเนี้ยมันจะมีสาระแบบเด่นๆเลยพี่อ่ะสาระ
เว้ย สาอะไรวะ
สาระเร็ว
แป๊บตัดจบเพียงเท่านี้
ฮะ
เฮ้ย
ยัง
<laughs>
มาตานี้ผมก็เป็นคนหายอีกแล้ว
ไปเริ่มกันเลย let's go
เรามาเริ่มเกมต่อไปกันเลย
Let's go
มาเรามาเริ่มนับกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Day four.
แปดสิบเก้าแปดสิบเก้าแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามไอ้เหี้ยนับจนเบอร์ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
ไปครับ Let's go โบ
เหมือนนับจนเบอร์ เออเริ่มหากันเลยดีกว่า
กูอยู่พรุ่งนี้นะ
อยู่ตรงนี้
เออ
ไม่ต้องแยกกันหน่อย มึงอยู่ตรงนี้มึงมึงมึงนั่งอยู่ตรงนี้เลย เออ
แล้วมึงอ่ะ
มึงมึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ หลังพุ่มเนี่ย
ไม่มึงอยู่หลังพวกนี้ดิ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นง่ายเหี้ย นี่นะทุกคน แล้วก็จะมาแอบกันอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยมันเห็นแฟลชแล้ว อ้นอ้น มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
อ้นเอ้ยอ่ะ
ไม่พี่
พี่ว่าตรงห้องน้ำแม่งน่าจะไม่ซ่อนกันแล้วอ่ะ
มันเจอรอบนึงแล้ว
เออพี่ว่าโซนเนี้ยโซนเนี้ยเรายังไม่ได้ไปมันยังไม่มีใครซ่อนด้วย
ผมว่าแถวแถวนู้นว่ะพี่ ลองไปดูพี่
เดี๋ยวลองไปหากันก่อน เอางี้ไหม ขวาร้ายซ้ายดี เราไปซ้ายกันก่อนดีกว่า
อ่า ไปซ้ายอ่ะพี่
เออขวาร้ายซ้ายดีอะ
และตอนนี้นะครับผมก็ได้ที่แอบแล้วเป็น โอ้ยเฮ้ยไม่ให้กูเปลี่ยนที่ก็ ให้กูอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยครับตอนนี้ผมก็ได้ที่แอบใหม่แล้วนะครับอยู่ไอพีอยู่ตรงนู้น น่าจะมองไม่เห็นในกล้องครับ เห็นไหม อ่านั่นแหละโทรศัพท์มันส่วนผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอชมกัน let's go
รอบนี้แม่งซ่อนกันเนียนจัดเลยว่ะพี่
ใช่เหรอ ไม่ใช่แม่งอยู่ด้วยกันอีกนะ
มืดก็มืดเนี่ยพี่
ไอ้พวกนี้แม่งกลัวแม่งชอบซ่อนด้วยกัน เมื่อกี้เป็นไรวะน้องชาย
แบตหมดเลยพี่
เฮ้ยแย่จัด
เฮ้ย
จะเจอไหมเนี่ย เราเรารีบไปเลยดีกว่า
แม่งมืดจัดเลยว่ะพี่
เฮ้ยอาช่วยพี่มองด้วยเว้ยพี่มองไม่เห็นเว้ย อันนี้คือผมได้รับสิทธิพิเศษนะให้น้องตากล้องช่วยหาได้เพราะว่าผมสายตาสั้น มองไม่ค่อยเห็นตอนกลางคืน
พี่พี่ผมว่ารอบนี้แม่งเนียนจริงว่ะ
แต่ก็ยัง อยากเล่น เฮ้ยลืมมองแถวนี้เลยว่ะ มีไหม
ไม่น่ามีว่ะพี่ตรงเนี้ย
ใช่เหรอมันอยู่ตรงไหนกันวะ อาช่วยพี่มองด้วยเด้อ ลอง เจอไหมเนี่ย เราเรารีบกันเลยดีกว่า เฮ้ยอาช่วยพี่มองด้วยเว้ยพี่มองไม่เห็นเว้ย อันนี้คือผมได้รับสิทธิพิเศษนะให้น้องตากล้องช่วยหาได้เพราะว่า สายตาสั้น มองไม่ค่อยเห็นตอนกลางคืน แต่ก็ยังอยากเล่น ไอ้เหี้ยมันไปไหนกันวะทุกคน
พี่ผมว่าอยู่อยู่ข้างในนั้นเหรอพี่
ตรงเราเดินขึ้นไปดูยัง
ยังเลยเราเดิน
เออว่ะเหี้ยเราเดินอ้อมกันนี่หว่า
ออกมา
เหี้ยแล้วแม่งโคตรมืดอ่ะ เฮ้ย
ลองดูรอบๆหน่อยพี่
เฮ้ย สายไปดิ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ใครวะ
เหี้ยอะไรเนี่ยคุย
เฮ้ย
เลยวะ ใครวะ
ไอสัตว์ที่แรกไปนอนอยู่ตรงนู้นอย่างคันน่ะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยเราเมื่อกี้เดินผ่านไม่เห็นด้วย
ไอ้เหี้ยนอนอยู่อย่างคันน่ะกลัวกลัวกลัวแมลงเข้าหูจัด
เว้ยฮะเราเจอคนหนึ่งละเราเจอคนหนึ่งละน้องพีนะครับน้องชายของเราอีกคนหนึ่ง
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับไม่ไหว
ไปกันต่อครับเหลือสองคนครับ
หาจะเจอหรือเปล่า
มันจะอยู่แถวนู้นกันปะวะคุณดู
จะหาเจอหรือเปล่า
คิดว่าไงวะ มันมันคงไม่ซ่อนกันห่างกันมากขนาดนั้นหรอกเพราะไอ้พวกนี้มันกลัวผีกัน มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ผมว่าเลยไม่ได้ดูข้างล่างเลยพี่
เราเฮ้ย เราลองดูต้นไม้ตรงนู้นไหมเผื่อมันว่ายไปตรงนู้น
โอ้โหพี่
เฮ้ยมันอยู่นู้นแล้วปะวะ
ว่าต้องดูรอบๆก่อนนะพี่เนี่ยแถวๆเนี้ย
เดี๋ยวมาลอง ลงมาดูดิเผื่อมันจะ เผื่อมันจะซ่อนอยู่ในขี้เลน
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วบอกก่อนนะผมอะสายตาสั้นชิบหายเลย ผมมองแบบ
เดินไงได้พี่อย่าตกน้ำก็พอ ช่วยไม่ทันตกน้ำอ่ะ
มองแบบไม่ค่อยเห็น ไอ้เหี้ยแต่หินนี่กู เออ
เฮ้ย ผมว่าอยู่ข้างบนเหรอพี่ไม่ได้อยู่
เดี๋ยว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  เมื่อกี้เมื่อกี้กูเตะหิน
ผมว่าไม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำทำคลิป
โอ้โห
โอ้โห
กูไม่เห็นได้ไงเนี่ย ไอ้เหี้ย
เจอคนนี้
กูไม่เห็นได้ไงเนี่ยกูถามจริง
ไอ้เหี้ยผมนอนอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ยไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 มีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งมันมันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนอนอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
มันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง นี่ไงไอ้เหี้ย
นี่ครับ
กลัวแล้วกูเดินรอบเลยไอ้สัตว์ไม่ได้มองข้าง
ครบนะครับสามคน
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรคันอ่ะพี่เฟรมหานานจัดอ่ะ
ในเลย ก็กูมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยนอนอยู่นี่ตั้งนานละ
โอ้ เว้ยแย่จัง
แย่จัง
ไปครับ
โอเคตานี้ก็ตาสุดท้ายแล้วกัน แต่ว่าตาสุดท้ายเนี่ยไอ้คนเป็นเนี่ย มันแบบ มันแบบแบบแบบอยากแบบเออมันห้าว
เออมันห้าวไงเออมันอยากลองของ
เออมันห้าวมันห้าว
จี๊บจี๊บไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
คือมันมาบอกแบบไปแอบกันไกลๆเลย
อ่า
จี๊บจี๊บไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยวรู้
แล้วตานี้เราจะแบบ แอบกันให้โหดๆเลยเออแบบ
อ่า
แบบ double อ่ะ double เลย
เออ
เออเอาแบบ double
เหม่ง
หาไม่เจอ
เลย
อะฮะ
แน่นอนเพราะสตาร์กลับบ้าน
เหม่งเหม่งฮะ
เออเดี๋ยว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 
แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตรงนั้นเหรอ
มา เราเราไปเริ่มหาเลยว่ะ
ไป let's go
เฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยเราต้องไปซ่อนดิ
แอบ เออ
เออแล้วให้น้องชายเป็นคนหาแล้ว
ไม่แต่กูบอกอะไรมึงอย่างหนึ่งนะเว้ยเรื่องซ่อนแอบมึงสู้กูไม่ได้หรอกกูมีประสบการณ์มามากกว่าสามสิบปีเว้ย
เฮ้ยมึงเพิ่งอายุสิบหก ไอ้เหี้ยสามสิบปีเย็ดเข้
เออเออนั่นแหละ
ไป
เป็นเรื่อง
เราไปเริ่ม
Few inches later.
ห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า หนึ่งร้อย
เออไอ้เหี้ยก็ซ่อนแอบอะไอ้เหี้ยมันพื้นที่แค่นี้ไอ้เหี้ย
นะครับ เออเอาเอาเอานะมันไม่กล้าไปแอบไกลหรอกพวกเนี้ย
จริง
งั้นก็ผีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ขนาดกูจะนอนฟังแต่โกสมันยังไม่กล้าเลย
รออะไรอ่ะ
บอกให้กูปิดไปเปิดที่อะไรหมอลำหมอลำ
บอกแล้วว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โคตรปั่น
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอาวันวันนี้ผมก็ป่วยนะ
ไปหาแถวนู้นนะ น่ะน่ะเรือจอดเรือที่จอดเรือ
ไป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 
ที่จอดเรือครับเนี่ยที่จอดเรือ ที่สวนสาธารณะก็จะเป็นตรงนั้นอุ้ย
อ่า
เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
อาจจะเจอไอ้พวกนี้มันกลัวไอ้เหี้ยไม่เจอก็แปลกอะอะ
เออยังไงมันก็ไม่แอบที่แบบ
อย่างน้อยอะตรงนั้นอะสองคนเชื่อกู
กูว่ากันเนี่ย
ตรงตรงนั้นอะสองคนต้องสองคนละ
กูว่า
มันจะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่กล้าไปแอบคนเดียวเว้ย
ไอ้เหี้ย เออ
มันจะมีอยู่หม่องหนึ่ง
เอามาเดี๋ยว
เฮ้ย เบาๆเบาๆ เนี่ย มันจะมีอยู่หม่องหนึ่งเว้ย
สักพักไอ้เหี้ยแม่งซ่อนกันสามคนเลย
สบายเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย ทุกคนว่ามันอยู่ไหนกันครับ ผมหาไม่ค่อยเจอเลย ผมว่า
เออมันก็
มึงว่ามันอยู่ไหนมึงว่ามันอยู่ไหน
ยากอะเนาะ กูว่าอยู่ไหนไม่รู้แหละ
มึงว่ามันอยู่ไหน
ไหนแบบแบบกูว่ากูว่าแถวๆนี้แหละ
มึงว่ามันอยู่ไหนวะ
มีวะมีวะ
มึงโป้งกูเลยไอ้เหี้ย
เอา เอา
กูอยู่นี่เนี่ย
ใครใครล่ะใครล่ะดูแบบหายากไงไม่รู้เว้ยเฮ้ย
เดิน เดินมาสักพักครับ
เออมันก็
มึงว่ามันอยู่ไหนมึงว่ามันอยู่ไหน
ยากอะเนาะ กูว่าอยู่ไหนไม่รู้แหละ
มึงว่ามันอยู่ไหน
ไหนแบบแบบกูว่ากูว่าแถวๆนี้แหละ
มึงว่ามันอยู่ไหนวะ
มีวะมีวะ
มึงโป้งกูเลย
เอาไอ้เหี้ยเอา
โอ้ยโอน
เอา
กูอยู่นี่เนี่ย
นั่นใครใครล่ะใครล่ะ
ไม่ไม่ไม่ พี่พี่ พี่
เพ่เพ่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลับหรือยังเนี่ย
ครับผม อ้าว
โป้งครับ
เช้าแล้วครับ
เช้าเฮีย
ร้านยังไม่เปิดครับ
เอ้ยนั้นเอ้ยปลดเชือกได้ป่าวะ มันปลดเชือกได้ป่ะ
เอ้ยร้านร้านยังไม่เปิดครับลูกค้า
แล้วผมปล่อยไปเลยนะ
เฮ้ย
อ่าแล้วมันก็จะมีอีกคนนึง
เฮ้ย เหลือเหลือเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ
แต่ตัวเดียว ผมว่ามันไม่พ้นจากแถวนี้หรอก
รอเฮียมันกลัวผี
เรื่องกูได้ไงเนี่ยกูสานอนหลับอยู่ฝันดีเลย
ระวังระวังโดนแปะเฮีย
โหเสียวเหลือเกินได้ยังโดนแปะเนี่ยว่า
พื้นที่เต็มพี่
จริงไหมเนี่ย
เต็มจริง
นะครับ
อะไรวะต่อคลิปต่อไปเอาให้มันพอเหมือนนี้เว้ย
คน คนต่อไปแถวนี้แหละ
กูว่าอยู่แถวนี้แหละ
ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกน้องชายพี่ไม่แอบดี
เอ้าเนี่ย
เอ้ยมึงลองมึงลองไปดูข้างใต้ใต้ดินแล้วเผื่อมันอยู่ มึงว่ามีปะ
มึงกลัวไม่มีเฮียโล่งเลย
รออะไรยังไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่ะต่อ ห้องน้ำห้องน้ำไหมห้องน้ำ
เฮ้ยไปไปตรงนู้นตรงนู้น
อ่าส่งเสียงหน่อยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องส่งดิเหี้ยมันขอยาก
ตรงเรือ
ไม่มีไม่มี ไอ้เหี้ยตกใจหมด ไอ้ไอ้จิมมาหาตรงนี้ไหม
เฮียมึงว่าจะไปไหน
ใครเป็นคนถ่ายแล้วนะ
กูเสียวโดนแปะกูเสียวโดนแปะว่ะจิม
อะไรเนี่ย
ทำไรน้องชาย
ทำอะไรเนี่ย
โป้งไอ้สัตว์โป้ยอา
ทำอะไรอ่ะ ตัวแอบลงไปตรงนี้เนี่ย
ผมผมถามจริงมีมีปัญญาแอบกันแค่นี้ใช่ไหมครับ
คือคือไม่มียากๆเลยเหรอฮะ
มีมีปัญญาแอบกันแค่นี้ใช่ไหมครับ
มีรอบแก้ครับมีรอบแก้ครับ
มี
ก็อ่อนให้ไงก็เห็นว่าเด็ก
มีปัญญาแอบกันแค่นี้ใช่ไหมครับพวกคุณครับ ฮะผมถามจริงฮะคุณอะคุณอะมีปัญญาแอบแค่นี้ใช่ไหมครับ
ผมผมหลับทั้งเกมครับผมหลับทั้งเกม
<laughs> หลับเฉยกลับบ้านไปนอนไหม
ผมผมไม่รู้ครับ
ผมหลับทั้งเกมเลย
อะอะไร
ผมเน้นการแอบที่แบบ
อะไรของคุณครับโดนเจอคนแรกเลยอะไรของคุณครับ
ไม่ไงแบบอ่อนให้ก็รู้ว่าเด็กมันแบบเออ
อ๋อ อ่อนเฉยไอ้เหี้ย
อยากลองของ
อะไรอะไรอะไร
โอเคครับก็จบไปแล้วนะกับคลิปซ่อนแอบของช่องเรา
อ่า ครับผม
ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อืม
อืมก็แบบ มึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ลงมา
เฮ้ยหมด หมดเต็ม เฮ้ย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 
เล่น เบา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  ก็
ไม่กลัวไม่แก้หมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
นี่นะครับเราก็มาเล่นให้ดูแล้วว่าโบราณเขาบอกห้ามเล่น
เพราะมันไม่มีอะไร
ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนก็นี่
นี่เล่นกันนี่
คือเราเราไม่ได้ลบหลู่นะแต่คือเรามาเล่นให้ดูละเรามาลองให้ดูละ เออมันก็ไม่มีอะไรกันนะ มึงเป็นใคร
พ่อมึงไอ้สัตว์
ไม่ใช่ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นที่อะไร
ไปพี่
โอเคเราก็
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ใช
ไม่ใช่ก็
่ นี่ฮะเราก็มาเล่นให้ดูละ
ไปเวนั้นไปเออ
ก็ ก็ไม่เชื่อได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่ หมดเต็มขากูเลย
ถ่ายไปตั้งนานแล้ว
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเราไปเริ่มเล่นกันเลย ดูบรรยากาศ เวลา
แสงสี